ทุกๆคนทุกๆท่านพี่ๆทุกคนเอฟซีทุกคน,กคนลูกศิษย์ทุกท่านทุกๆคนนะคะลูกหลานปู่บ้านเทวานคราชทุกๆท่านน,นะคะ,าาาาะ,คะมาฟังเรื่องของการปฏิบัติก่อนนะคะใดๆก็แล้วแต่ทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดในตอนนี้นะคะก็จะขออธิบายนะคะเผื่อมันไปตรงกับการที่บางสถานที่อาจจะไม่ได้เหมือนกันนะคะบางสถานที่นะคะอาจจะ ไม่ได้เหมือนกันไม่ได้ปฏิบัติเหมือนกันนะคะแต่ขอบอกไว้ว่าสิ่งที่จะนํามาอธิบายหรือนํามาบอกกล่าวนะคะนามาแนะนํากันในขั้นพื้นฐานนี้นะคะต้องบอกไว้ว่าเป็นแนวทางของบ้านเทวานคราชนะคะหากคนไหนที่จะนําไปปรับใช้เป็นความรู้นะคะเป็นแนวทางของบ้านเราเนาะทีนี้นะคะเราอยากจะบอกว่านะคะในการปฏิบัติธรรมในการที่เราทุกคนมีเทวดามีสิ่งศักศิ์นะคะมีเทวดามีสิ่งศักธิ์ พี่คุ้มครองกายสังขารมีความศรัทธาในเทพเทวดาเราจะเป็นขั้นหนึ่งของจิตเราเป็นภาวะของจิตที่อยากจะนําพาให้เราได้ปฏิบัติอีกขั้นหนึ่งนะคะทำไมถึงพูดอย่างนี้เนาะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าหากคนไหนที่มีความเชื่อความศรัทธานในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเราจะมีพลังพลังอย่างหนึ่งในใกายของเราที่เราอยากจะรู้สึกว่าอยากปฏิบัติอยากจะทําอะไรสักอย่างหนึ่งให,ให้ให้ความรู้สึกที่มันตอบสนองตอบโจทย์ความรู้สึกข้างในของเรานะคะแต่บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยต้องทำยังไงต้องเริ่มต้นยังไงนะคะ คลิปนี้มีคําตอบไลน์นี้มีคําตอบค่ะนะคะอันดับแรกเรามีความรู้สึกแบบนั้นและเราเป็นคนที่เราสังเกตตัวเองนะคะทาอะไรที่ไม่ค่อยนิ่งทําอะไรไม่ค่อยมีสมาธิชอบคิดนั่นคิดนี่คิดฟุ้งซ่านคือเป็นคนที่มีความคิดมากแต่ขาดสติขาดสติไม่คม่อยคิดคิดคิด,คด,คดฟุ้งไปแต่ไม่สามารถดึงสติตัวเองให้มาอยู่กับความเป็นปัจจุบันของตัวเองได้ตัวอย่างเช่นสมมติว่าเรานั่งคุยกับเพื่อนอยู่แบบนั่งคุยกันในกลุ่มหลายๆคนเออเออเธอนั่นนี่กินอะไรกันนี่อย่างนั้นอย่างนี้แต่เราก็ฟังเพื่อนนะแต่ติจสติเเรานี มันไม่อยู่กับสมาธิเนี่ยมันไม่อยู่กับความเป็นจริงนะ่ตรงนี้ที่คุยกันนะคะมันก็ชอบวิ่งออกไปนู่นอยากกลับบ้านอยากไปคืออย่างเนี้ยค่ะภาวะตรงเนี้ยค่ะคนเราเป็นเยอะ พอคนเราเป็นเยอะข้อเสียมันก็คือว่ามันจะทําอะไรที่ขาดการไรตรองให้ค่อยพิจารณาทํางานก็ทําไม่ได้งานชอบมีนั่นมีนี่มาทําให้จิตใจมันว้าวุ่นคิดวกวนอย่างนี้ค่ะมันทําให้จิตมันไม่เปิดนะคะทําไมมันเกี่ยวกับเรื่องของการไม่เปิดของดวงมันเกี่ยวมันเกี่ยวโยงกันหมดเลยค่ะเพราะว่าภาวะของจิตมันไม่อยู่กับตัวเองสมาธิมันไม่อยู่กับตัวเองจิตอกจิตใจเนี่ยมันไม่อยู่กับตัวเองมันชอบส่งกระแสจิตออกไปข้างนอกนะคะหากเราเป็นอย่างนี้นะคะการฝึกสมาธิขั้นเบื้องต้นพื้นฐานเลยเนี่ยค่ะมันช่วยให้เรามีชีวิตที่ดดดีีขขขึึึ้้้้้้นนนนนนใใชชววววิตไไไงงงงง่่่่่่่าาาาาายยยยกกกรรรรออููมมมมมสสัััคคคค็บบะะะเ ไม่ค่อยมีสมาธิและก็เป็นโรคส่วนตัวสูงเพราะว่าการที่เขาอยู่กับสังคมหมู่มากเขาเขาจะไม่มีความสุขเพราะว่าจิตเขาจะฟุ้งออกไปอย่างนั้นอย่างนี้คนโรคส่วนตัวสูงเขาอยากจะอยูอย่คนเดียวเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาได้อยู่ในมุมตรงนี้ณจุดน,นี้จะทำอะไรซ้ำๆอย่างงี้ค่ะมันก็จะกลายเป็นคนแปลกแปลกจากกลุ่มเพื่อนเหมือนที่เราปฏิบัติบางคนมองว่าพวกที่ปฏิบัติเนี่ยมันเตะจริงๆไม่ใช่นะคะคนกลุ่มที่โรคส่วนตัวสูงนะคะแค่เขามองมองแบบว่ามองไม่เห็นกลุ่มของเขาที่จะเป็นเหมือนเขาเขาเลยที่จะไม่เข้ากลุ่มนั้นก็เหมือนกับาารปกมิิตฏสธ จะฝึกที่ไหนที่วัดที่ไหนก็ได้ที่มีที่ฝึกเปิดใจออกมานะคะเหมือนที่หนูกาลังจะอธิบายนะคะทีนี้หากเราเป็นแบบนี้แล้วนะคะการฝึกนะคะการฝึกมันช่วยให้เราสงบขึ้นนิ่งขึ้นเข้าใจตัวเองและรู้ตัวเองมากขึ้นนะคะพอเราเริ่มฝึกนะคะฝึกง่ายๆนะคะวิธีการฝึกง่ายๆก็คือว่าตอนแรกเราต้องหาเวลาที่เราว่างที่สุดคือเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่าวันนี้จะลองฝึกสมาธิดูนะคะจะลองฝึกสมาธิว่า ไม่มีอะไรต้องทําไม่มีภาระ,ะไม่มีอะไรแล้วตอนนี้คือวันนี้ว่างๆจริง,รงๆเอาลองวนที่ว่างจริงๆโดยที่คิดว่าไม่มีใครมาหาไม่มีใครมาเรียกไม่ต้องทําอะไรแล้วเคลียร์ทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วให้เราทำไงน,นะคะนั่งลงนั่งลงนั่งเฉยๆนี่แหละนะคะฝึกเบื้องต้นดูความรู้สึกของตัวเองก่อนนะคะบางคนก็อาจจะสมาธิสั้นนู่นนี่นั่นความคิดฟุ้งเฟ้อคือเรารู้แล้วว่าเราจะทำตรงนี้คือเราจะไม่คิดอะไรแล้วเราต้องบอกตัวเองว่าเราไม่คิดอะไรแล้วแล้วเราก็นั่งลงนั่งลงก่อนแล้วก็ดูความรู้สึกของตัวเองตอนนี้ว่ามันรู้สึกยังไงเหนืืืื่อออออยยยยยมมััั้สสงงงงบบหหหรรรรจจิตใพา จะเริ่มต้นหรือยังอ่ะโอเคถ้าถามตัวเองถามตัวเองนะพูดกับตัวเองถามตัวเองนะอย่าไปคิดเรื่องอย่าไปส่งหมอขึ้นนอกนะคือเอาความคิดทุกอย่างเข้ามารวมที่ตัวเองก่อนนะคะพอรู้สึกแล้วว่าเออพอมันละอ่ะพร้อมที่จะเริ่มต้นแล้วแหละหายใจเข้าหายใจเข้าก่อนยังไม่ต้องจริงจังอะไรมากนะคะหายใจเข้าหายใจออกก่อนนะคะไม่ต้องคิดอะไรนะคะหายใจเข้าหายใจออกสักพักก่อนสักพักแล้วพอเรารู้สติตัวเองแล้วว่าสติเรากลับมาแล้วเราอยู่ตรงนี้แล้ว หายใจเข้าอันนี้ลองทำลองทำนะลองทำไปด้วยก็ได้นะคะที่ดูไลฟ์สดอยู่นะคะนั่งเฉยๆลยนั่งอย่างนี้แหละลองหายใจก่อนนั่งคนเดียวนี่แหละนั่งทำท่าทางไปหายใจเราตื่นตัวก่อนความไม่ตื่นของทุกคนมัน,มนหลายระดับค่ะไม่ได้บ้านะคะตอนนี้นะคะคือสภาทุกคนมัตื่นกับเองอาจารย์คิดบอกว่ายิ้มกัวเองยิ้มกัวเองนะคะทำอะไรก็ได้ให้มันตื่นมาก่อนนะคะถ้าที่ว่ายังไม่ตื่นอ่ะเนีตื่นแล้วทำทุกอย่างให,ให้ทุกอย่างมันตื่นมาแล้วทุกอย่างตื่นแล้วทำไงคะ ค่อยๆนะคะได้ท่านั่งที่เหมาะสมได้ puedan, ไม่ปวดและไม่ปวดตรงนี้เราไม่ปวดตรงนี้คิดว่าท่านั่งนี้สบายแล้วเริมเลยนะคะเริมเลยนะทำไปพร้อม <c oughs> ๆกันก็ได้นะคะในไลฟ์พาว่าที่ดี่สุดนะคะหมือขึ้นมือขึ้นนิดนึงเพื่อรับพลังงานนะคะฟังนะมืออย่ามันสําคัญเพราะว่า่อไปนี้จะเข้าขั้นการฝึกสมาธิ eternity, กับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะเราจะจะพาฝึกสัมผัสพลังงานไปด้วยนะคะนั่งท่าตรงมือวางที่ขานะคะนั่งท่าตรงที่สบายที่สุดนะคะเอามือขึ้นแบบนี้มองไปข้างหน้า ุกคนหลับตานะคะทุกคนหลับตานะทุกคนนะให้ทุกคนหลับตาแล้วฟังนะคะฟังอย่างเดียวนั่งสบายแล้วงายมือขึ้นทีนี้นะคะรวบรวมสมาธิทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของเราเคลื่อนทาาในร่างกายของเราค่ะเคลื่อนทาาและพลังงานในกายเคลื่อนคือไงคะเคลื่อนก็คือว่าให้เราพอเรามีสมาธิเรานั่งตรงมืองายขึ้นเราจะสัมผัสพลังงานที่กำลังเคลื่อนในร่างกายเราได้ทันทีถ้าเรามีสมาธินะคะเราจะรู้สึกว่ามันจะมีพลังงานบางอย่างมันจะเคลื่อนแล้วนะคะดูตัวหนูนะนี่คือพลังงานเริ่มเคลื่อนแล้วนะคะ รู้แล้วถ้าพลังงานเคลื่อนนะคะดูที่ตัวนะจะยกเบาๆนะคะคือเรากำลังเริ่มสมาธิได้แล้วตอนนี้มือจะชานะคะมือจะชานะมือเราก็จะเริ่มชานะคะเนี่ยค่ะคือเรากำลังรวมนะนะคะอันนี้คือเบื้องต้นนะคะไม่ได้ละเอียดละเอียดแต่แว่าเราไม่ได้ปฏิบัติตามเราจะไม่เข้าใจนะคะแต่ว่าก็สามารถนําไปปฏิบัติได้เมื่อความนิ่งของภาวะจิตนะคะมันจะสามารถจับพลังงานทุกอย่างเลยในร่างกายของตัวเองได้ก่อนจับนะคะจับว่าพลังงานอยู่ตรงไหนตอนนี้รู้แล้วนะคะ ว่าพลังงานรวมอยู่ที่ตัวอยู่ที่ท้องนะคะอยู่ที่ท้องอยู่ที่แขนแล้วพลังงานจะเข้าอันดับแรกที่ไหนมือนะคะพลังงานจะเข้าที่ฝ่ามือนะคะพลังงานเข้าที่ฝ่ามือนะคะทีนี้มันจะชาเช็คก่อนก็ได้ตอนที่หนูบอกให้ไหยมือขึ้นนะคะแล้วก็นิ่งๆแล้ววางมือลงนะคะพอพลังงานเข้าที่ฝ่ามือ้นะคะพพลังงานเข้าที่ฝ่ามือเราจะมีความชานะคะชาพอชาแล้วเราจับพลังงานนะคะแล้วพลังงานนั้นก็จะวิ่งทั่วล่างเลยค่ะแล้วก็จะวิ่งมาทั่วล่างแล้วเราก็รวบมือไว้ตรงนี้ ตรงท่านั่งของเราตั้งพลังงานนั้นไว้นะคะตั้งพลังพลังงานนั้นไว้เป็นเสาและเราไปตรงนั้นลมหายใจค่ะทีนี้นะคะเรามาดึงหายใจเข้าหายใจออกเข้าออกนี่ค่ะเป็นพลังงานเข้าพลังงานออกนะคะ,ะเดี๋ยวเราจะจับพลังงานในแขนในแขนดูนะคะว่าจะทำให้เรายี่แค่ไหนดนแขนนะมือนะตอนนี้มือมีพลังงานค่ะนี่ค่ะคือเคลื่อนทาาเคลื่อนร่างกายเราเนี่ย ใหมันเข้ากับพลังงานนะคะดูนะมันจะทิ้งลงจะช้ามันจ,จะดิ่งนะคะความภา,าวะที่สูงมันจะดิ่งลงมาค่ะมันจะเบาเบาเบาลงนะคะพอลับ,บ,บ,ล,งะะบลงหายใจเรื่อยพลังงานในร่างกายเราจะช้าแล้วก็จะเบาลง,งนะคะความเบาลงเนี้ยค่ะพลังงานเนี้ยค่ะเขาเรียกว่าภาวะความนิ่งและความสงบอันนี้คือใช้ศัพท์ง่ายๆที่เราเข้าใจนะคะมันนิ่งแล้วมันจะสงบม,มันนิ่งแล้วมันจะสงบ อันนี้คือแสดงให่เห็นภาพนะคะแต่ความรู้สึกเนี่ยมันอยู่ในกายนะไม่ใช่ว่านัาจมาธิแล้วเราต้องมาทำอย่างนี้ไม่ใช่นะคะคือว่าเราทำให้เห็นว่าพลังงานอยู่ในกายมันจะสะบงบลงสงบลงนะคะสงบลงนิ่งนิ่งนะคะนิ่งพอนิ่งถึงที่สุดร่างกายจะเป็นยังไงนะเ๊บนิ่งถึงที่สุดมันจะไม่เขยา่ามันจะไม่คอแนแทรนไม่หยุไม่ดิสติไม่ออกข้างนอกมันจะอยู่ที่มันจะอยู่ในร่างก,กายพลังงานนั้นนิ่งภาวะที่นิ่งนะคะเราจะเห็นแค่ลมหายใจเข้าออกเข้าออกเนี่ย จนคาว่าหายใจเข้าออกแล้วเราจะไม่กําหนดอะไรเลยนะจากที่ตอนแรกหายใจเข้าหายใจออกอย่างนี้ใช่ไหมคะพอมันนิ่งแล้วเราจะไม่มันจะเป็นเรื่องปกติที่หายใจเข้าและหายใจออกและการกาหนดลมหายใจเข้าออกของเราจะเป็นอัตโนมัติต่อไปมันก็จะเกิดพลังงานที่อยู่ในกายเราจะสัมผัสได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่เต็มที่แล้วจับพลังงานได้หมดนิ่งแล้วพอนิ่งที่กายพลังงานเสาหลักนิ่งที่กายนะคะหูจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเสียงหมาแมวไก่การเสียงคนรอบข้างนี้จะดับไปหมดดิ่งแล้วนะคะหูแล้วนะพลังงานจะเคลื่อนมาที่หูแล้วนะคะเมื่อส่วนก ล้วเ,เก่งแล้วเก่งไปอีกขั้นอันอนี้คือความเก่งน,นะครับหูดับแบบดับเก่งแล้วปุ๊บจะมีความวรู้สึกว่าตัวเราจะเริ่มลอยแล้วพลังงานในในกายเราเริ่มลอยพิ้วแล้วขึ้นมาเหมาะได้ละร่างกายนี่เบาทําไมคนคนเรานั่งถึงหนักทาไมคนเรานั่งถึงกระสรับกระส่ายเพราะนั่งสมาธิเข้าไม่ถึงพลังงานตรงนั้นความสมบุกตรงนั้นนะคะถึงนั่งกันไม่ได้แต่ถ้าเรานั่งได้เข้าสมาธิได้หูม,มันไม่ได้ยินอะไรแล้วคนที่นั่งสมาธิได้จะเบาเบาตัวเบาแขนเบา่างกับ นุ่นแล้วทำไมคนที่ไม่ค่อยมีความสงสัยคนที่ฟังมากกว่าสงสัยฟังและปฏิบัติการจะทําได้เร็วนะคะคนคนที่มีความสงสัยเยอะถามแต่ปฏิบัติไม่เข้าใจอันนี้จะไปได้ช้ากว่า่อนแต่ก็ไม่ได้โทษใครไม่ต้องไปโทษตัวเองนะคะให้เราแค่เราเป็นคนที่มีสติคนที่จะฝึกตัวเนี้ยก็คือคนที่ไม่ค่อยมีสติสมาธิอย่างเงี้ยค่ะมันล่องมันลอยไปมันไม่ค่อยมีฝึกตัวนี้ทุกๆวันแล้วเราจะเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่จะเป็นคนกระโดดกระเด้กระโดดก็เรียกคนก็เรียบร้อยคนพูพามคนใจร้อนนะคะยิ่งคนใจร้อนเนี่ยยิ่งงงงงคคคคคคนนนนนนนใชช้้้้้้้วววววววาาาาาาามมมิิิดดดกกกกกก่่่่่่่สตตตตตเเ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 ีีีีีียยยยยยยะะะะปป็็ไไรรรรออฝึัััััจพพล มันจะไปอยู่นในกายของเราฝะะึกได้ดีนะคะเบื้องต้นนะคะเมื่อกี้ที่พาทำทีนี้ข้อดีของการฝึกสมาธิให้มันได้ยานยานนะยานพิเศษแล้วกันแต่เขาเรียกอย่างนี้ว่าว่ายานพิเศษเพื่อที่จะให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดนี้เข้าใจง่ายนะคะยานก็คือว่าเวลาที่เราใช่ไหมคะเวลาที่เราฝึกฝึกฝึกได้อะไรล่ะฝึกสมาธิได้ได้สมาธิเราจะได้ยานได้ยานยังไงนะคะได้ยานยังไงก็ได้โดยการที่เวลาที่เราจะสัมผัสกับสิ่งที่มองไม่เห็นตัวนี้เป็นตัวหลักเป็นตัวจุดเลยนะคะตัวเปิดประตูทุกอย่าง แม้แต่การเปิดประตูสิ่งลี้ลับสิ่งที่เราจะมองไม่เห็นเราก็ใช้สมาธิท่านืุนฐานนี่ก่อนฝึกเก่งฝึกได้และคุณจะสัมผัสสัมผัสได้โดยที่ไม่ต้องให้ใครมาเปิดได้แค่คุณรู้วิธีการเปิดประตูนั่นแหละบางคนจะเรียกว่าสัมผัสพิเศษรือว่าตาที่สามก็ช่างนะคะตาที่สามเนี้ยค่ะมันไม่สามารถเปิดให้กันได้แต่มันมีแนวทางที่เราต้องเอาไปเปิดเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยมันเป็นต้องเราต้องเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านต้องเป็นคนที่เปิดประตูบ้านนะคะเปิดประตูบ้านพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างถึงจะเข้าไปในบ้านของเราได้ถ้าเราไไมม่เเเปปปิดดรรระะะตูบบ้้้้าาาานนนก็ีใคคขของ ทำไมต้องพูดอย่างนั้นนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าท่านเปิดใจท่านเปิดใจแล้วเพื่อจิตรลับพลังงานแต่ท่านไม่ทําตามคนที่บอกท่านก็เปิดไม่ได้ท่านมีประตููแต่ท่านไม่รู้ว่าจะเปิดประตูบ้านท่านยังไงนะคะถ้าท่านทําตามและท่านเข้าใจว่าหมุนไปทางซ้ายทีทางขวาทีแย่ก็ไปนะ้แล้วก็หมุนซ้าย3ทีหมุนขวาสองทีก็จะเข้าได้แล้วก็เหมือนกันกับการที่หนูบอกว่าเราอยากเปิดเซนส์สัมผัสเราอยากปฏิบัติจริงเราอยากเอาวิชาตัวนี้มาสื่อกับสิ่งที่มองไม่เห็นและสิ่งนี้ค่ะจะใช้ในการสืื่่่ออจิตกกัับไไไพพด้เหมนนนะะคที หนูนำมาใช้ใช้ในการเปิดสื่อจิตเราสามารถเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตแม้แต่การบูมโดยไม่ต้องใช้ไพ่ก็ได้เมื่อวันหนึ่งเราปฏิบัติเก่งขึ้นนะคะเราไม่จำเป็นเลยที่จะต้องใช้ไพ่ก็ได้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งสำหรับคนจิตมินิ่งเราอาจจะใช้มันเหนื่งใช้พลังเยอะแต่วันหนึ่งเก่งมากๆแล้วเราไม่ค่อยได้ดูดวงานานๆทีเราจะช่วยเหลือคนพลังมันมีอยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องเปิตเปตดตลอดนะคะ เราแค่มองไปแค่นี้เราก็รู้แล้วค่ะแต่การมองเราต้องใช้สมาธิเหมือนเดิมถ้าคนไหนที่ภาวะของจิตเราไม่นิ่งเราก็ไม่สามารถที่จะเห็นอะไรได้เลยนะคะที่หนูบอกว่าสำคัญที่สุดเห็นตัวเองก่อนค่อยเห็นคนอื่นนะคะหากวันนี้เรายังไม่เรียนรู้ที่จะเห็นความรู้สึกสมาธิหรือพลังจิตพลังในกายของตัวเองตัวเองนะคะก็จะไม่มีวันที่จะเห็นพลังงานอื่นของคนอื่นนะคะเราอยากรู้เราอยากชี้นำแนวทางคนอื่นแต่เราไม่รู้แต่เองเราก็จะไม่รู้ว่าจะชี้ให้คนอื่นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการเรียนสมาธิพื้นฐานสําหรับคนที่เขามีความรู้เรื่องนี้เป็นเป็นสำค อย่างกับคนที่เขามีความรู้จริงๆนะคะถ้าเราฝึกเองได้ไห้ได้ค่ะแต่เราจะไม่มีแนวทางนะคะเราก็จะไม่มีแนวทางที่จะปฏิบัติตั้งสมาธิใครก็นั่งได้ค่ะแต่จะนั่งแบบไหนนั่งเพื่ออะไรนั่งเพื่อที่จะปฏิบัติให้ตัวเองได้เข้าถึงได้รู้และได้นํามาปรับใช้ได้นํามาใช้ด้วยนะคะการนั่งเฉยๆนี่แหละนั่งที่ไม่มีอะไรคิดอะไรไม่ออกนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆแล้วมันไม่ได้อะไรนี่ก็คือมันไม่มีประโยชน์แล้วค่ะจากที่ว่าเราจะนั่งให้เกิดประโยชน์กับนั่งเฉยๆคิดอะไรไม่ออกนี่คือไม่มีประโยชน์นะคะดังนั้นก็จะไม่สมควรที่จะนั่งสมาธิงั้นก็ต้องทํางานบ้านนั้นก็ต้องเป็นทํางานนั้นจะต้องมีกิจกรรมค่ะที่จะทําให้จิตใจเราสมดอย่างนี้นะคะอันนี้ก็ต้องพูดตามความจริงเนาะเพราะว่าเราก็หนูก็อยากให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ก็อยากให้เรา ปฏิบัติทุนที่บ้านนะคะก็เื้องต้นจากแนวทางที่หนูพูดไปเมื่อกี้นะคะอาจจะพูดเร็วหน่อยนะคะเพราะว่ามันต้องปฏิบัติมันจะละเอียดเนาะแต่พูดถึงบ้าเรา,เราก็เอามาแนะแน,ะนําในเบื้องต้นให้ลองนําไปปฏิบัติดูนะคะถ้าปฏิบัติได้มันก็เป็นผลดีกับตัวเรานะคะมันอาจจะเกิดปฏิหารเกิดสัมผัสอะไรมากกว่านี้ได้อีกนะคะได้อีกได้เดยอะแยะนะคะทีนี้สมมติว่าเราผ่านเรื่องของการฝึกสมาธิไปแล้วนะคะวันนึงนะคะเราฝึกได้เราปฏิบัติได้เราปฏิบัติกันทำสมนต์ได้นะคะเราจะเข้าถึงภาวะ ของการแยกจิตเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะการเริ่มฝึกสมาธิได้ฝึกสมาธิได้เรื่องนิ่งแล้วจิตนิ่งแล้วนะคะการเข้าไปในจิตต่อไปของนักปฏิบัติก็คือว่าการแยกจิตนะคะการที่เราจะเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นั้นเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นก็ขอยกเป็นครูบาอาจารย์แล้วกันนะคะของทุกๆคนนะคะครูบาอาจารย์ทุกๆคนมีครูบาอาจารย์นะคะการที่เราจะผ่านสมาธิเข้าไปถึงการแยกจิตนั้นแต่เพิ่มต้นให้เราแยกจิตเริ่มต้ววนนะะคผ่่าาาสมมแล้อยูใน การดูแลของครูบาอาจารย์ว่าฝึกได้แล้วนะคะเป็นแล้วถูกแล้วนี่ถูกแ,แล้วนะนี่ใช่แล้วนะอย่างนี้นะคะคือจะมาที่ภาวะของจิตนะะจิตเราเราจะต้องแยกจิตออกเป็น3อย่างนะคะ3มอย่างคือเรากำหนดไ้เลยว่าจิตของตัวเองคิดเองเออเองจิตของเอทวดามันจะอยู่ชั้นในลึกที่สุดนะคะแล้วก็จิตของข้างๆเราก็คือว่าพลังงานลบตัวเองนะคะภาวะที่1ก็คือจิตเรานะคะจิตของตัวเราเองให้เราตั้งตั้งก้นไว้ว่าอันดับหนึ่งคือการจิตจิตเราก็คือจิตใจของเราให้รู้ลมหายใจเรา รู้ลมเรานะคะจิตที่สองนะคะจิตที now, us, us. So? Um, so. ่สองก็หมายถึงว่าเอาเป็นพลังงานลบจิตลบนะคะจิตใจบวกกับจิตใจลบนะคะพลังงานที่หนึ่งคือจิตใจบวกนั้นตั้งต้นคือเรารู้ลมเรารู้ลมหายใจเรารู้ทุกอย่างที่เป็นตัวเรานะคะผ่านสมาธิสติมาแล้วสารสมาธิมาแล้วนะคะจิตใจลบนั้นหมายถึงว่าพลังงานด้านลบต่อต้านนะคะพลังงานนะพลังงานด้านลบมันต่อต้านเอาคิด่างนี้ต่อต้านจากความรู้สึก หรือสนับสนุนไปยุแยงไปคือลบลบที่จะทําให้เป็นความคิดที่มันต่างจากจิตบวกนะคะต่อไปนะคะการที่3นะคะคือพลังงานของเทพเทวดานะคะคือแรงครูนะคะคือจิตครูนะคะง,ง่ายว่าจิตบวกหนึ่งก็คือจิตลบนะคะสองสามก็คือจิตครูเอานี้นะคะเราจะใช้คําง่ายๆในการเข้าใจในการปฏิบัตินะคะจิตครูนี้มันจะต้องอย่างอย่างจิตตัวเองให้เห็นและอย่างจิตที่สองให้เป็นข้อแตก ติดต,ต่ตางนะแล้วก็จิตที่สามก็อยากให้มันไปถึงจิตของครูในจิตที่สองเนี่ยค่ะคือการทดสอบที่หนักมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาวะภาพมโนม่าจะเป็นความรู้สึกคะจิตที่สองเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึก,นะะน,น,สกนึกคิดการมโนภาพการหลอนในภาพโอ้มันทุกอย่างนะคะเอาง่ายๆว่าทุกอย่างภาพเบงตาการหูแว่วคิดไปเองนะคะอันภาวะจิตที่สองเนี่ยค่ะมันจะเกี่ยวกับความเชื่อมั่นมั่นคง เรียนรู้มันคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยอันที่สองเนี่ยคือใครผ่านได้คือเก่งมากๆถ้าใครผ่านความรู้สึกขั้นที่สองและรู้ทันนะคะขั้นที่สามเนี่ยปลายจะมีอยู่ที่ลมหายใจรู้พลังงานพวกนี้คือรู้คร,รูเลยนะคะสว่วนใหญ่คนจะมาตายอยู่ที่จิตที่สองนะคะการที่เราจะได้สัมผัสกับจิตที่สามของครูบาอาจารย์นะคะเป็นสิ่งรีลับพลังงานรีลับพลังงานเนี้ยค่ะหากเราเข้าไม่ถึง โดนตัวนี้ขัดง่ายดูตัวเองนะคะต้องย้งอนกลับมาดูรู้รู้เรารู้รรรลมเราตลอดเวลาหากเราเข้าไม่ถึงเนี่ยร่วมร่วมคือร่วมจากการปฏิบัตินะคะท้อแท้อ่อนแอขี้เกียจมีความทุกอย่างในจิต Simon. ที่สองมันลบทุกอย่างทุกด้านขอ,ของการที่จะเข้าขั้นจิตที่สามนะคะนะคะทุกคนจะท้อแท้เมื่อมาถึงที่สองปฏิบัติไปพี่แล้วนะคะเ <passengers S 1> อ๊ะ <sek. S 1> <kaf. S 1> ทำไปก็ไม่เห็นรวยเลยท้อแท้ทำไมวะ <masala. S 1> <Led. S 1> ทำไมคนเขาไม่สวดไม่ปฏิบัติทำไมชีวิตเขาก็ยังดีไม่เห็นเขาต้องอะไรเลยทำไมคนนั้นคนนี้เขาก็ยังดีเลยนะคะ อันนั้นคือแนวทางของเขาก็ตั้งต้นมาเดี๋ยวว่าเขาต้องการที่จะทํามาหากินเพื่อที่จะเลี้ยงชีพนะคะแล้วก็ทําบุญบ้าง แต่พวกที่ตั้งต้นด้วยการอยากรู้อยากเห็นอยากปฏิบัติมีความชอบในตัวเองมันไม่เหมือนกันนี่คะเขาเกิดมาเขารวยเขาเกิดมาเขามีความเชื่อมัน่นในตัวเองเขาทำมาหากินเขาไม่ได้จิตลึกๆเขาเป็นการทําบุญเกี่ยวกับคนนะคะเกิดมาเพื่อทามาหากินมุ่งมัน่นแล้วก็ทําบุญแจกทานอะไรไปแบบปกติเขาไม่ได้ฝักใฝ่แต่ในสิ่งที่หนูพูดเนี่ยลองลอง,ลองสังเกตตัวเองนะคะลองสังเกตตัวเองนะว่าตัวเองเป็นคนประเภทนี้ใช่ไหมเพราะนั้นไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครตัวเองเป็นประเภทที่ว่าหนึ่งชอบสอบหาชอบดูดวงชอบเสแวงหาชอบไปนั่นไป อย่าไปเอาตัวเองไปเปรียบเทียบต้องมองว่า,วาจิตใจลึกๆเราชอบอย่างนี้มันก็จึงนำพามาสิ่งแบบนี้สิ่งที่อยู่ในใจเรามันเป็นแบบนี้ว่าต้องให้ปฏิบัติต้องให้เจอเพราะาอะไรเพราะจิตของคนพวกนี้เป็นคนที่อยากหลุดพ้นไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดแล้วอยากเข้าใจในสัจธรรมและและไม่รู้ชาติไหนเมื่อไหร่จะไม่ต้องมาเกิดอีกแล้วนะคะแต่จิตที่เป็นทานนั้นเขาจะวนเวียนอยู่เพราะเขาจะมาหากินเขารวยนี่แหละเขาก็ทำบุญทำทานเท่า,ท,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 าที่เขาทำได้เขาจะเป็นคนรวยมากๆนะคะแต่ใดๆก็ตามแต่นะคะหากคนณคิดสงสัยอย่างนี้คุณก็จะไปไม่ถึงไหนคุณก็มองแค่่่่่่่ตตตตััััััววววววคคคคคคคุุณณอออออยาาาาาาาเเเเเเเงงงไไปปปดดกบนนนนนนนททีีีมมมิิร็จจจสะ ไปเปรียบเทียบเพื่อที่จะให้เกิดพลังลบแล้วไม่อ,อยากปฏิบัติไม่ใช่แตเเเเงง่เราต้องเราเราคิดผิดว่ามันเป็นพลังงานลบเราต้องมองว่าทำยังไงถึงจะรวยเหมือนเขาเอาแรงบันดาลใจนั้นมาสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองอยทำแบบนี้ก็าทำธุรกิจโอ้เขาไม่ค่อยได้พักผ่อนเลยอเทำทั้งวันทั้งคืนกว่าเขาจะรวยคนที่เขารวยเขาไม่ได้นอนเฉยๆแลว้วรวยเขาต้องทำงานมากกว,ว่าเราเขาถึงรวยนะคะจะขบอบ่คอยเด็ง,งาน่นี่จะนอนนอนนอน,น,อนตื่นสายมาเปิดโอกาสไม่เปิดโอกาสที่ตัวเองได้ได,ได,ได,ได้ได้พบโอกาสที่ดีอยู่แต่จุดเดิมๆเวลาโอกาสมันเปิดเข้ามาแล้้ววววตัเองไม่คา หากตัวเองคิดว่าทำวันนี้แล้วมันไม่คุ้มกับชีวิตของตัวเองตัวเองก็จะไม่ไม่ได้เจอสังคมไม่ได้ไขว้คว้าอะไรเลยเพราะตัวเองคิดแต่ท้อแท้เหนื่อยแล้วไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เจอทุกอย่างมันต้องลองก้าวลองผิดลองถูกด,ดูนะคะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบอย่างนั้นมันมันก็เลยขาดแรงบันดาลใจดูคนที่เขามีเงินแต่ดูว่าทำยังไงเขาถึงมีเงินพูดยังไงทํายังไงเขามีพลังยังไงวะที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เขามีเงินได้นะคะไม่ใช่ว่าดูเขาเพื่อที่จะเออคนเริ่มเห็นเหตุผลส่วนคนมันก็ราาาาและกรพยยมของเู้าาาาตองงมมกกว่่่่่เรททีนัคคิิดดแไํ ไม่ลงมือนะคะโอกาสมาก็ไม่ไขว้นะคะย้อาไปเปรียบเทียบตรงนั้นนะคะมันก็จะไปไม่ถึงคนเราไม่เหมือนกันนะคะ хорош, ความรักความชอบความถนัดของคนเรามันก็ไม่เหมือนกันก็ทุกอย่างก็ต้องเรียนมาที่ข้อหนึ่งเหมือนเดิมรู้จิตรู้ใจตัวเองรู้ตัวเองว่าตัวเองชอบที่จะทําอะไรรักอะไรนะ,ะดูตัวเองไม่เห็นก็ไม่เห็นคนอื่นก็จะเข้าถึงไพ่สื่อจิตไม่ได้เหมือนกันก็เข้าสมาธิไม่ได้แต่แน่นอนว่าหาทุกคนผ่านในเรื่องของการทําสมาธิมาแล้วนะคะการเข้าสมาธิได้และมาเข้าสาูส่าการแยกจิตนะคะมันง่ายนิดเดียวแต่แค่ว่าเราจะก้าวผ่านไปจนถึง ครูบาอาจารย์จิตที่สเราก็ต้องมีบททดสอบบททดสอบก็คือบททดสอบจิตของเรานะคะไม่ต้องไปกลัว่าไม่ต้องไปทอ้อแท้หากฟังแล้วรู้สึกว่าจับ,จ,บจับจิตตัวเองได้แล้วในสิ่งที่อาจารย์พูดกำลังฝึกอยู่และจับได้บางทีมันทําให้เราทอร้อแท้นี่หว่าตรงนี้มันเป็นจุดมันเป็นจุดที่ติดลบในจิตต้องรีบให้รู้ทันมันรีบรู้ทันมันและสะบัดมันทิ้งไปนะคะแล้วก็กลับมาที่จิตหนึ่งของตัวเองนะคะ รูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีกันทุกคนที่คุ้มครองดูแลรักษาเราที่จะช่วยหนุนเราที่จะช่วยเหลือเราในทุกๆด้านไม่ว่าเราจะทําอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะอยู่เบื้องหลังเสมอของคนพวกนี้